นะครับนะ แค่มา test ลูกดอกนะ ไม่ได้ตั้งใจมาหาปลานะครับ มา test ตัวลูกดอกตัวใหม่นะครับ ว่ามันเป็นยังไงมั่งนะครับ กับตัวหน้าไม้ Alligator 2 นะครับ ก็แจ้งนิดนึงนะครับ ตัวหน้าไม้ Alligator 2 นะครับ ตัวล็อตใหม่นะครับเขาเปลี่ยนในส่วนของตัวล็อกตัวนี้เป็นตัวโลหะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีสินค้าทั้งสีดำแล้วก็สีเขียวแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้านาๆท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางติดต่อก็มีอยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ บางทีสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์แล้วผม ไม่สามารถตอบได้นะครับ ในเรื่องราคาต่างๆเองนะครับ เนื่องจาก มันมีปัญหาในเรื่องตัวกฎต่างๆอยู่นะครับ ก็แจ้งเลยนะครับว่าตัวล็อตใหม่ของ Alligator 2 นะครับ ตัวพานท้ายตัวนี้เอามาแต่งนะครับ แล้วก็ตัวกริบตัวนี้ก็เอามาแต่งนะครับ ถ้าเดิมๆก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับ แต่ว่าแจ้งนิดนึงว่าตัวล็อตใหม่นะครับ ในส่วนของตัวล็อกตัวนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นโลหะทั้งหมดแล้วนะครับ ก็มีของเข้ามาทั้งสีดำแล้วก็ตัวสีเขียวนะครับ วันนี้มา test ลูกดอกนะครับ จะเห็นว่าน้ำมันขุ่นนะ มองไม่เห็นปลานะ พอดีผม test มา test ตัวลูกดอกตัวหัวตัวใหม่นะครับ เหล็ก PCY ด้วยนะครับ ปรากฏว่ามันไปโดนปลามานะครับ ปลาที่ ปล่อยไว้นานนั่นแหละ มันน่าจะอยู่ริมตลิ่งพอดีโดนโยนขวดไปด้านนู้นนะครับ แล้วก็ ลอง test ขวดดูนะครับ ก็ติดปลามาด้วยนะครับ กับ ตัวลูกดอกเหล็ก PCY ตัวนี้นะครับ เดิมทีจะเป็นหัวตัวสแตนเลสนะครับ แต่ว่าตัวนี้ลองเปลี่ยนเป็นหัวตัว เหล็ก PCY ดูนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ แต่ว่าการยิงไกลเนี่ยจะสู้ตัว หัวสแตนเลสไม่ได้นะครับ ตัวหัวสแตนเลสเนี่ยลักษณะการพุ่งแล้วก็การยิงไกลจะดีกว่านะครับ แต่ตัวนี้ข้อดีก็คือเงี้ยงเขาจะใหญ่นะครับ ตัวเงี้ยงนะครับปลามันก็จะไม่หลุดนะครับ ถ้าท่านยิงนะครับไม่ถึง 10 เมตรนะตัวนี้ใช้ดีนะครับเนี่ยเงี้ยงมันจะยาวแล้วก็จะใหญ่นะครับปลาเวลาโดนปลาตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวเงี้ยงตัวนี้มันก็จะ ทำให้ติดปลาอยู่นะครับ ไม่หลุดง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเหล็กตัวนี้มันจะโตจากสแตนเลสนะครับ เป็น 3.2 มิลนะครับ ตัวสแตนเลสมัน 3 มิลนะครับ แต่ข้อดีของสแตนเลสก็คือ1นะครับ การพุ่งของลูกดอกเนี่ยตัวสแตนเลสนะครับ พุ่งดีกว่า แล้วก็ 2 ก็คือตัวสแตนเลสนะครับ เราจะไม่ต้องคอยดูแลรักษามากนะครับ เนื่องจากว่าตัวสแตนเลสมันไม่เป็นสนิมนั่นเองนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่นะๆเลยนะครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ ผมก็ทำทั้งสองแบบให้แล้วนะครับ ทั้งตัวเหล็ก PCY แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวสแตนเลสนะครับ ก็สแตนเลสยิงไกลดีนะครับ พุ่งดี แต่ว่าเงี้ยงมันจะลู่หน่อยแล้วก็อันตรายเวลามันจะทิ่มมือตรงนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ แต่ข้อดีคือไม่ต้องดูแลรักษามากนะครับ เนื่องจากมันไม่เป็นสนิมแล้วก็พุ่งไกลนะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือโดนปลาแล้วปลาไม่หลุดนะครับ เงี้ยงมันใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายหรือว่าไม่แหลมตัวนี้นะครับ แต่ข้อเสียคือ ถ้าท่านยิงน้ำหรือโดยเฉพาะน้ำเค็มน้ำกร่อยหรือว่าน้ำต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านเก็บไว้ในกระบอกต่างๆ ตัวเหล็กตัวนี้มันก็จะเป็นสนิมนั่นเองนะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่น้าๆเลยนะครับ ชอบแบบไหนก็ทักเข้ามานะครับ ผมมีให้ทั้ง2แบบนะครับ รวมทั้งตัว หน้าไม้ด้วยนะ มีทั้งสีเขียวแล้วก็ตัวสีดำนะครับ ล๊อตใหม่เปลี่ยนตัวล็อกให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็มาหยอดน้ำกรดนะครับ ก็เลยหยิบหน้าไม้มาเทสดูนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสวนยางนะครับ มีโอกาสกลับมาที่ต่างจังหวัดนะครับ เนื่องจากว่า พ่อตาไม่สบายนะครับ ประมาณ 2-3 วันเดี๋ยวก็กลับแล้ว แล้วก็เอางานมาทำด้วยนะครับสำหรับตัวลูกดอกนะครับ ที่ค้างๆน้าอยู่นั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทั้งลูกดอกทั้งตัวหน้าไม้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยครับ สวัสดีครับ